สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ที่เราทำคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ไพ่ยิปซีของแม่หมอ ตรวจสอบพลังงานของความกระจอกของศัตรูที่คุณต้องรู้เอาไว้นะคะ ศัตรูที่คุณถามถึงจะเป็นใครก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณ และเรามาดูความกระจอกของเขา สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เพราะอะไร ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร มาราศีเมษราศีพิจิก แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน Moon ราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือว่าพลังงานศัตรูก็อาจจะปะปนกันได้ หรือว่าคุณรู้นะคะ ว่าศัตรูเป็นใคร มี สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สี่ แปด สอง สิบแปด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหก พลังงานของความกระจอกของศัตรูที่คุณต้องรู้เอาไว้นะคะ บางทีการที่แบบคุณคิดว่าเขาอะกลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณเพียงฝ่ายเดียว เขามีความสุขมากนะคะ และเขาก็คิดว่าเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะคะ มันคือความกระจอกของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ทำให้เขานะคะ เป็นศัตรูกับคุณเนี่ย มันมีพลังงานแบบไหนของคนแบบไหนบ้างนะคะ พลังงานของคนที่เป็นศัตรูของคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าความกระจอกของศัตรูของคุณอะจริงๆแล้ว อ๋อ นะคะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ศัตรูของคุณนะ สิบใบ มีใครบ้าง เอ๊ะ เกินหนึ่งใบนะทุกคน ศัตรูของคุณ โอ้โห เจ็ด เจ็ดถ้วยนะคะ เยอะแยะ เยอะแยะที่สร้างความเดือดร้อน ความทุกข์ ปัญหาให้กับคุณ ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวข้องกับเขาเลยอะนะคะ พลังงานเยอะแยะมากมายเลย ที่สร้างความปั่นป่วน สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ รำคาญอกรำคาญใจให้กับคุณนะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่ถึงเป้าหมายของคุณสักทีนะ แม้คุณจะไปเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆในชีวิตเนี่ย แต่รู้สึกว่าศัตรูนะคะ คนแบบเดิม รูปแบบเดิมๆ มักที่จะวนเวียนมาหาคุณอยู่ร่ำไปทดสอบ นะคะ จิตใจของคุณอยู่ร่ำไปนะคะ เป็นเพราะ The Wheel of Fortune โชคชะตากงล้อ หมุนนำพาศัตรูเหล่านี้เพื่อที่จะมาทดสอบจิตใจของคุณ ความเข้มแข็งของคุณ อะไรที่มันไม่ใช่สำหรับชีวิตของคุณนะคะ โชคชะตากงล้อจะทำให้ศัตรูมาบีบบังคับคุณค่ะ ให้คุณวางแผน ให้คุณเปลี่ยนนะ ให้คุณปรับปรุงตัวเองนะคะ The Judgment เห็นไหม เจ้ากรรมนายเวรเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณไม่เปลี่ยน ถ้าคุณไม่จบนะ ถ้าคุณไม่ยุติสิ่งเนี้ยนะคะ คุณก็จะเจอแต่สิ่งเดิมๆ พลังงานบุคคลรูปแบบเดิม อาจจะไม่ใช่คนเดิมนะคะ แต่เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวร พลังงานของจักรวาล แล้วก็ในเรื่องของชะตาชีวิตเนี่ยนะคะ มาบีบบังคับให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง วางแผนนะคะ เพื่อที่จะเจอเส้นทางที่มันหลุดพ้นนะ จากอะไรที่มันไม่ใช่ในตัวของคุณ อย่างเช่น หากคุณมีปัญหาการเงินนะคะ แล้วคุณก็ยังทำงานอยู่ที่เดิม เจอสังคมเดิมๆ เจอเพื่อนเดิมๆนะคะ รายจ่ายก็อาจจะมากกว่าเดิมนะคะ แต่รายรับเท่าเดิม สิ่งที่จักรวาลอยากจะให้คุณเปลี่ยนก็คือเนี่ยแหละนะ รายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้น เจอศัตรูเดิมๆนะ พลังความคิดจิตใจของคุณ อาจจะไปโฟกัสไปหมกมุ่นกับพลังงานของคนที่มาบีบบังคับคุณ ยิ่งเครียดเรื่องปัญหาการเงิน ศัตรูก็ยิ่งมาทำให้คุณเครียดขึ้นอีกโดยอะไร โดยพฤติกรรมของเขาคือนินทาคุณว่าคุณจน คุณเป็นหนี้นะ คุณเหมือนกับว่า เออ เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าอะไรของคุณไปนั่นแหละนะ รู้สึกว่าพลังงานเหล่านี้ที่คุณเจอเนี่ย ขอให้คุณคิดไว้เสมอนะ อะไรที่มันมาบีบบังคับคุณกดดันคุณในรูปแบบต่างๆ คือจักรวาลอยากจะให้คุณเปลี่ยน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ คือนี่คือพลังบวกนะ ที่คุณต้องคิดว่าอะไรที่มันบีบบังคับเรา อะไรที่มันเหมือนกับว่านะคะ เราไปเจอเส้นทางตัวนั้นแล้วมันรู้สึกว่ามันตันอะนะคะ แล้ว แล้วมันไม่มีโอกาสอะ จงคิดเปลี่ยน จงยุตินะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะ เห็นไหม ไพ่ของการจบ ไพ่ของการยุตินะ The Judgment แล้วก็ Death คุณต้องหยุด คุณต้องยุติ คุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เรียกได้ว่าต้องเป็นนะ ธุรกิจการงานที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ยเติบโต เจริญก้าวหน้า หรือว่าอาชีพการงาน สถานที่นะ ที่มันเหมือนกับว่า เออ ทำให้ตัวของคุณตกต่ำชีวิตย่ำแย่ปัญหาการเงินรายได้เท่าเดิมนะคะ เหมือนระบบโหราศาสตร์นะคะ บอกว่านะ อะไรที่มันเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณ ไม่มีการพัฒนานะคะในเส้นทางที่ดีนะคะหมายถึงในเรื่องของจิตนะมิตรทิศการนะจิตคือเจอสภาวะของการที่แบบเหมือนเจออะไรที่มันกดดันมากๆนะคะต้องการที่จะได้รับโอกาสการเปลี่ยนแปลงมิตรก็คือนะหากเจอ กัลยาณมิตรนะเพื่อนนะคะที่ดีมันส่งเสริมก็อยู่ไปแต่ถ้าเจอกลุ่มคนที่อิจฉาหรือว่าไม่ส่งเสริมมิตรเนี้ยอาจจะเป็นมาจากคนในครอบครัวได้นะคะที่อยู่ด้วยกันแล้วยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งจนยิ่งอยู่ยิ่งลำบากยิ่งอยู่ยิ่งกดดันยิ่งอยู่ยิ่งสร้างปัญหาเนี่ยไม่ต้องอยู่นะคะทิศก็คือนะคะทิศก็คือหมายถึงว่าสถานที่ที่เราอยู่นะคะมันไม่ ไม่เปิดโอกาสมันไม่นำพาในเรื่องของความโชคดีนะคะหรือว่าอยู่สถานที่เดิมๆแล้วมันไม่ทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาสังคมได้ก็ต้องเปลี่ยนทิศ นะคะการคือการทำอะไรที่มันถูกต้องนะรู้จัก ช่วงโอกาสระยะเวลาจะทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จหรือว่าหลุดพ้นจากสถานการณ์นั้นๆนะนี่คือเอ่อในการทำนายดวงชะตานะคะก็ต้องเหมือนกับว่าเอาสิ่งนี้มาเป็นตัวช่วยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะต้องรู้โอกาสรู้เท่าทันนะคะ ความกระจอก ของศัตรูที่คุณต้องรู้นะคะนี่คือพลังงานของศัตรูที่คุณจะได้เจอนะคะพลังงานเหล่านั้นน่ะ เออเขาจะเป็นใครก็ได้แต่เขาเป็น คนที่แบบมาสร้างปัญหาให้กับคุณมากเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราดูกันว่า ความกระจอก ของศัตรูที่คุณต้องรู้นะคะกลุ่มที่หนึ่ง The Lover in Reverse ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเคย เจอคนที่เขานะคะมาแย่งชิงคนรักของคุณไป เออนะคะเอออาจจะเป็นมือที่สามได้ นะคะแล้วก็เมื่อเขาแย่งชิงคนรักของคุณไปแล้ว ถามว่า ชีวิตเขามีความสุขไหม ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยว่ามือที่สามกับคนรักของคุณ ละหกละเหินเล่ร่อนลำบากนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหามีปากมีเสียงกันเครียด มาก นะเขาได้ครอบครองกันเขาได้นอนกอดกันเนี่ยแต่เขาไม่ได้มีความสุขนะคุณ เขาต้องนะเผชิญกับปัญหาของการที่ ธุรกิจการงานนะคะ แม้เขาจะมีเงินมีรายได้ของใครสักคนหนึ่ง แต่มันก็ยังมีสภาวะของการที่แบบจะต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้น นะคะมีปัญหาความเครียดกับลูกกับหลานกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเขาอาจจะมีลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เลยเพิ่มค่าใช้จ่ายกับเขา คนเดียวเนี่ยทำงานไม่ไหว รายได้ไม่เพียงพอ นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามือที่สามและคนรักของคุณมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันในปัญหาการงานนะคะ แล้วก็รายได้ไม่พอกับรายจ่ายเป็นหนี้เป็นสินอะไรก็ว่าไป เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะเขาไม่ได้มีความสุขหรอก นี่คือความกระจอกของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณค่ะ มีปัญหาการเงินนะ และกลุ่มที่สองความกระจอก ของนะพลังงานของคนคนนี้ Knight of Wands คนที่คุณเนี่ย น่าที่จะมีในเรื่องของการ หยิบยื่นช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นเครือญาติ คนรัก หรือว่าเพื่อนก็ได้ และความกระจอกของคนคนนี้ก็คือ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาคิดว่า สิ่งที่เขาทำ กับคุณเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการหักหลังเนาะหักหลังในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจากคุณการมีน้ำจิตน้ำใจจากคุณ และเขากลับ ไม่เห็นบุญคุณ ของคุณนะคะเหมือนกับว่าคือได้รับโอกาสได้รับ ความช่วยเหลือจากคุณแต่ไม่เคยคิดถึงบุญคุณที่คุณมีให้ตอนนี้เวลานี้ หากเขาเป็นคนที่คุณให้การหยิบยื่นเอ่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องการเงินแล้ว ปัญหาการเงินเขายิ่งแย่กว่าเดิมอีก นะเขาเหนื่อยกับการทำงานมากเลยนะ เขาเหนื่อยกับการที่พยายามที่จะเหมือนกับว่า ดิ้นรนขวนขวายขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะคะคือเหมือนกับว่าสภาวะการเงินมันรัดตึงเขามากเลย อาจจะถูกทวงถามในเรื่องของ เอ่อการ ทำเครดิตสินเชื่อต่างๆเนี่ยถูกกฎหมายบังคับต่างๆเขาไม่ได้มีความสุขนะ กับการคดโกงคุณนะคือแบบหนีหัวซุกหัวซุนเลย นะในเรื่องของปัญหาการเงิน รู้สึกว่า นะการงานก็เหมือนกับเออเรียกว่า อาจจะมีการไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ที่ทำงานสังคมแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเขา นะคะลำบากมาก กับการที่แบบหลังจากที่คดโกงเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะหรือว่าบางคนท่านอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว นะปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้แล้วคนคนนี้คดโกงแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไปไม่รอดนะเขาโกงคุณเขาก็ไปโกงคนอื่นโกงต่อไปจนไม่มีที่อยู่ นะคะและ ความกระจอกของศัตรูของคุณ ศัตรูของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่มีความขยันเป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องการเงินธุรกิจการงานอดทน เก่ง แต่นะคะ มีบางเรื่องที่เขาเหมือนกับว่า เขาน่าที่จะ ไม่สมหวัง นะ ไม่สมหวังในเรื่องของ แม้เขาจะมีในเรื่องของการเงินการงานประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่สมหวังบางเรื่อง คือการที่รวย มีเงิน แต่ ไม่มีคนรัก นะคะ คือหัวใจเงียบเหงา หัวใจอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ไม่มีครอบครัว นะ ไม่มีคนรักอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะ ศัตรูของคุณเนี่ย รู้สึกว่าคือการงานก็เด่นอะนะ เงินก็ดี นะคะ แล้วก็ดูมีความสุข แต่จริงๆแล้วหัวใจดูโดดเดี่ยวอ้างว้าง หัวใจดูสับสนนะคะ แม้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าเป็นคนที่ เออมีชีวิตที่อิสระนะ ก็เลยเหมือนกับว่า รักใครชอบใครสนใจใครไม่มีใครรักไม่มีใครชอบ หรือว่า ไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใครนะไม่มีสังคม นะที่จะทำให้เขาแบบมีความสุขได้อะมีเพื่อนก็มีแต่เพื่อนกิน นะมีสังคมก็คือสังคมจอมปลอม ท้ายที่สุดแล้วก็เลยเหมือนกับว่าไปโฟกัสที่การงาน อยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ความกระจอกของศัตรูของคุณ ศัตรูของคุณ นี้เป็น The Emperor ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ เป็นที่ต้องการ หรือว่าอาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัว แต่กลับใช้ชีวิตแบบ มี คนเข้ามาหลายๆความสัมพันธ์ แต่รู้สึกว่าศัตรูของคุณคนนี้ เขาน่าที่จะ ไม่สนใจใครเลย เขาอาจจะเคยแต่งงาน หรือว่าเขาอาจจะเคยมีครอบครัว แต่รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ มีคนมาชอบมารักมาสนใจเขาเยอะแยะมากมาย แต่เขากลับ ไม่สนใจใครเลย เขาอยากได้ความสัมพันธ์เก่ากลับคืนมา ความสัมพันธ์ที่เขาพยายามวิ่งไล่ตาม ครั้งก่อนนะความสัมพันธ์นั้นครอบครัวนั้นเคยเป็นของของเขา แต่ด้วยความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยนะคะ เออ คนนี้อาจจะเป็นสามีคนรักของคุณด้วยก็ได้ ณ ตอนนี้เวลานี้ นะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์นั้นกลับคืนมามากๆ เขาพยายามที่จะวิ่งตามคนคนนั้นความสัมพันธ์นั้นกลับคืนมา แต่ไม่สามารถที่ทำอะไรได้ ได้แต่ยืนถือเหรียญ ได้แต่ยืนถือความรัก นะ ที่เขามีเหมือนกับว่าคือไม่มีใครมาทดแทน คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าได้เลย เขาไม่กล้าเปิดใจให้ใครเลย นี่คือพลังงานของศัตรูคนรักของคุณ ถ้าหากคุณเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวแล้วสามีคนรักเก่าของคุณเนี่ย มีความเจ้าชู้ไปมีความสัมพันธ์อื่น นะคะ แล้วสุดท้าย ก็ทิ้งคุณไป คิดว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์อื่นที่ดีกว่า แต่ท้ายที่สุดแล้วนะ วิ่งตามหาความรักที่ชัดเจนไม่เจอ วิ่งตามหาความรักที่ถูกอกถูกใจไม่เจอ ต้องอยู่คนเดียวนะคะ ต้องรอคอยให้ เออเจอความรักที่แท้จริงอ่ะ และ ศัตรูนะ ความกระจอกของศัตรูของคุณคือเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ เปลี่ยนแปลงทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ชีวิตครอบครัวของเขานะคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขเนาะ ศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ คืออาจจะเป็น เอ่อ เพื่อนเก่าสังคมเก่า หรือว่าคนที่เขากับคุณเคยมีประเด็นกัน นะคะ มองเป็นในเรื่องของคนที่ เอ่อ เพื่อนร่วมงาน บางคนท่านก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้ หรือว่าเพื่อนที่ทำสายอาชีพเดียวกันก็ได้ ศัตรูคนเนี้ย เขาพยายามทุกวิถีทางนะ กับการที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้เก่งเหมือนคุณอะถ้าคุณมีอาชีพมีรายได้เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานโซเชียลที่มันทำให้ตัวของคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ ศัตรูคนเนี้ยเขาพยายามที่จะแบบ แข่งขันกับคุณอะให้เขารวยให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขาได้รับการยกย่อง นะให้เขาเป็นระดับครูบาอาจารย์นะให้เขาได้รับการที่แบบเหมือนมีผู้คนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จเหมือนคุณแต่ทำไม่ได้ นะคะห้าเหรียญเนี่ยยังจนอยู่เลย นะคะเออถ้าเป็นหมอดู ด้วยกันนะคะต้องไปตรวจสอบดวงชะตาของตัวเองว่า ทำไมถึงตัวเองไม่ดัง นะแล้วก็ไปปรับเปลี่ยน ความรู้ความสามารถของตัวเองนะไปเสริมไปพัฒนาในเรื่องของการ entertain นะคะไปเรียนรู้ดวงชะตาของตัวเองว่ามีความโดดเด่นเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนซะเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะแข่ง แข่งกันในเรื่องของความรู้ความสามารถเหมือนเหมือนกันได้ ทุกคนจะมีความถนัดไม่เหมือนกัน พื้นดวงชะตาแต่ละทุกคนนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะเออความเก่งความถนัดมันไม่เหมือนกันไงเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนหรือว่ายอมรับว่าเราแข่งกับคนคนนี้ไม่ได้หรอก นะต่อให้เราจะยิงแอด ต่อให้เราจะเป็นหมอดูชื่อดังเพราะการยิงแอดท้ายที่สุดแล้วเมื่อคุณหยุดยิงแอดหรือแม้กระทั่งคนที่เขามาดูดวงกับคุณ คุณดูดวงให้เขาแม่นๆเขาก็หายไป นะคะเออนี่คือ ดวงชะตาของหมอดูหรือว่าคนที่แบบเหมือนคิดว่าตัวเองนั้นเก่งแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้นะความกระจอกของศัตรูของคุณนั่นแหละ นะและความกระจอกของศัตรูของคุณที่ไม่เปิดเผยนะ เก่งแต่แบบ เก่งแต่ส่งพลังงานที่มันเหมือนกับว่าเออ สาปแช่งคุณอยู่ไกลๆอ่ะนะคะเป็นเป็นการที่เหมือนกับ ยืนมองความสำเร็จคุณอยู่ไกลๆ นะแล้วก็ทำอะไรคุณไม่ได้ได้แต่เฝ้าส่องเฝ้ามอง นะ แล้วก็สาปแช่งให้คุณ <laughs> เนี่ยไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ยืนมองคุณนะคะ แล้วก็ยืนเฝ้าดูเหมือนลอกคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เออ ในสิ่งที่เขาทำได้นั่นแหละนะ สาปแช่งคุณแต่ทำให้สำเร็จไงนะคะ เออ ยิ่งสาปแช่งคุณเท่าไหร่ ตัวของคุณนะไปได้ไกลแล้ว แต่เขายังมัวมานั่งแบบภาวนานะคะ สาปแช่งคุณอยู่ ไม่คิดจะไปทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยอย่างเงี้ย มันก็ ไม่มีทางที่ตัวของเขาจะประสบความสำเร็จได้ หรือว่ามายุ่งวุ่นวาย มาปั่น มาป่วน มาคอมเมนต์ มาระรานอย่างเงี้ย นะคะ มันไม่มีประโยชน์นะ ต้องไปพัฒนาตัวเองนะ เอาเวลาปั่นป่วนชีวิตของคนอื่นอะไป ทำชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือความกระจอกของศัตรูของคุณนะ ไม่มีทางออกเลย และสุดท้ายความกระจอกของศัตรูของคุณเนี่ย เป็นการที่แบบต้องสิ้นสุด ต้องสิ้นสุดของภารกิจนะ เพราะว่ามันหมดปัญญาแล้วไงคุณ เออ เรียกว่าส่งพลังงานลบก็ส่งไม่ได้ เออ ทำอะไรคุณก็ทำไม่ได้ไง เพราะว่าคุณรู้เท่าทัน นะ ถ้าคุณนิ่งเฉยหรือว่าคุณให้อภัยคุณไม่สนใจเนี่ย พลังงานนั้นมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาศัตรู นะ โดยที่แบบเขาจะเจอความปั่นป่วน ชีวิตที่วุ่นวายและปัญหาก็ไม่ได้มีทางแก้ด้วย มาเสียเวลากับการปั่นชีวิตของคุณเนี่ยนะ คอมเมนต์ระรานชีวิตของคุณ หรือว่าคอยจับจ้องนะ การทำงานของคุณมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ควรที่จะไปแก้ที่นะ ชีวิตของตัวเองปัญหาของตัวเอง ไม่ใช่มาเหมือนกับว่ามาคอมเมนต์มาระรานเนี่ยนะคะ ดูสิมาส่องนั่นแหละ แล้วก็มาอิจฉา เห็นความสำเร็จของคุณแล้วมาอิจฉา มันก็ไม่มีประโยชน์นะ คุณก็เมินเฉยไปซะ นะคะ ยิ่งทำให้แบบศัตรูของคุณคือแบบ เออเสียเวลา ฉันชอบ มาคอมเมนต์เยอะๆนะจ๊ะ นะคะ มาระรานเยอะๆ ฉันจะได้มีกำลังใจในการทำมาหากินยิ่งเขามาระรานคุณเท่าไหร่ สิ่งที่คุณรู้ก็คือ ความกระจอกของศัตรูของคุณที่แบบยิ่งเห็นคุณเฉิดฉายเปล่งประกายโดดเด่น ยิ่งสร้างความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความเหนื่อย ความท้อ นะ ความลำบากให้กับศัตรูของคุณ คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ คุณเหมือนกับว่า ให้อภัย หรือว่าไปโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตนะคะ ไม่คิดที่จะมาเสียเวลา กับพลังงานของศัตรูตรงนี้ ยิ่งทำให้ศัตรูเจ็บปวดนะ เมินเฉยซะ นะ กับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ยิ่งเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เขายิ่งเจ็บปวด เขายิ่งทุกข์ทรมานใจ โดยเฉพาะศัตรูของคุณที่แบบเป็นคนที่คุณเคยรัก เคยชอบนะคะ ครั้งหนึ่งฉันเคยชอบเธอมากนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ชอบแล้วนะคะ ฉันเปลี่ยนไปละ ฉันชอบเงินมากกว่า ฉันชอบความสำเร็จ ฉันชอบชีวิตที่ดีมากกว่า ฉันไปโฟกัสที่งานเงินความสำเร็จของฉันนะ สิ่งที่เธอหาให้ฉันไม่ได้ และตอนนี้ฉันก็มีความสุขมากนะ การไม่มีเธออยู่ตรงนี้ ฉันก็มีความสุขนะคะ ยิ่งทำให้ศัตรูของคุณเจ็บปวดนะ เคยรักฉันไม่ใช่เหรอ เคยอยากได้ฉันไม่ใช่เหรอ มาสินะ เสียใจจ้ะ หมดเวลาของเธอแล้วนะคะ เออ กว่าที่ฉันจะแบบ เออ พอใจกับสิ่งที่ฉันทำ หรือว่าจะเอาเวลาเล็กๆน้อยๆ ห้านาที สิบนาที ไปแชทไปคุยกับเธอเนี่ย ฉันไม่เสียเวลาเปล่าหรอก ห้านาที สิบนาทีของฉัน ก็เป็นเงินเป็นทองจ้ะ นะ ปล่อยคลิปนะคะ ได้อีกนะคะ ปล่อย เอ่อ เรียกว่าปล่อยคลิปสั้นได้อีกนะคะ หาเวลาหาคอนเทนต์นะ หรือว่าเอาเวลาไปนอนไปพักผ่อนสมองจะได้ปลอดโปร่ง มีไอเดียมีความคิดนะ ที่จะมาพรีเซนต์ มาหาเงินนะ มาเพิ่มรายได้ ดีกว่าการไปวิ่งตามความรักที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ได้เธอมาแล้วอะไร บางทีได้ความรักมาได้คนรักมา กลับกลายมาเป็นภาระอีกนะคะ หาข้าวให้มันกินอีก ซักผ้าให้มันอีก รีดผ้าให้มันอีก เอาอกเอาใจมันอีกนะ สารพัดอย่าง ทำดีกับมันทุกอย่าง สุดท้ายมันก็ไปรักคนอื่น ไปชอบคนอื่น ทิ้งเราไว้นะคะ นี่คือไม่มีอะไรที่มันแน่นอนเลย ฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับศัตรู สิ่งที่คุณต้องรู้นะ ความกระจอกของศัตรูเนี่ยนะคะ มันไม่มีประโยชน์หรอก ความรักที่มันกินไม่ได้นะ เงินเท่านั้นที่เราต้องมีในบัญชี ความรู้ความสามารถนะ การรู้จักเอาตัวรอดเอง ท้ายที่สุดแล้ว ยิ่งเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะ perfect เราไม่วิ่งตามใคร มีแต่คนมาวิ่งตามเรา มาสนใจเรา นะ ความกระจอกของศัตรูก็คือแบบ เออ มาสนใจฉันทำไมเนี่ยนะคะ ว่างมากนะคะ เออ ว่างมาก ชอบมาแบบมาป่วนชีวิตของคนอื่น ทำไมไม่เอาเวลาไปคิดหาความสุขใส่ตัว คิดหาเงินหาทองใส่บัญชีเยอะๆนะคะ อนาคตข้างหน้าจะได้ไม่ลำบาก ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ นี่คือพลังงานความกระจอกของศัตรูของคุณ ที่คุณต้องรู้เอาไว้ เราเหนือกว่าอยู่แล้ว เราเพอร์เฟกต์กว่า เราโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่อ่านหน้าไพ่หรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง เอา เอาเรื่องจริงมาพูดดีกว่าเนาะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ